ต้นหม่อน อันนี้เป็นหม่อนกินผล ไม่ใช่หม่อนที่ใช้ใบนะ เป็นหม่อนที่เอาไว้ให้ปลูกให้ลูกมัน แต่ก็ใช้ได้เหมือนกัน ติดลูกเยอะมาก หลายคนคิดว่ามันกินไม่ได้ แต่จริงๆมันกินได้ อร่อย พอเวลาสุกมากๆ สีมันจะเข้มมาก เต็มเลย ไม่ได้มานาน บ้านก็กลายเป็นป่าดงดิบ ปลูกไว้ข้างบ้าน มันมีหลายสีนะ ไหนอ่ะ อุ้ย เต็มเลย ถ้าสีแดงๆหมายความว่ามันจะกินไม่ได้ แต่ถ้าดำๆเข้มๆแบบเนี้ย มัน ภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรนะ มัลเบอรี่มั้ง มัลเบอรี่ นี่ มัลติเบอรี่อะไรที่ในโฆษณานั่นแหละ บำรุงสายตา นี่ เห็นไหม นี่ ลูกหม่อน หวานนะครับ แต่ถ้าลูกแดงๆจะเปรี้ยว อร่อย หวานๆ